สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นแบบสอบถามนะครับ ชื่อว่า Premise นะครับ ในส่วนของแอปนี้มีการอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ในส่วนของเริ่มเปิดแอปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ก็เกือบ สี่ ปีแล้วนะครับ ในส่วนของการให้ดาวอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ แบบสอบถามก็มาเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ดูในส่วนของคอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของแอปเลยดีกว่านะครับ แอปนี้ผมก็เล่นมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับแอปนี้ ตอนนี้ มียอดอยู่ เก้า บาทนะครับ ในส่วนของถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้เข้า Paypal แล้วก็เป็นแบบเติมเงินนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ในส่วนของการทำแอปนะครับ ก็คลิกมาในส่วนของตลาดนะครับ จะมีให้ทำนะ ตัวนี้ก็คือถ้าจะทำก็คือระบุตำแหน่งนะครับ มันต้องให้มีถ่ายรูปนะครับ อันนี้โรงเรียนสอนฝึกอาชีพนะครับ ถ้าใครมีอยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถไปถ่ายได้นะ แต่ว่าผมไม่อยู่ใกล้นะครับ แต่ละวันก็จะมีแตกต่างกันนะครับ ทำ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ อันนี้งานจะหมดภายใน ห้า ชั่วโมง มันมีเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็แบบอันนี้น่าจะเป็นแบบสำรวจนะ ส่วนแบบ สำรวจอีกอันนึงนะครับ การสำรวจตัวนี้เป็นสอบถามทั่วไปนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วครับ วันนี้เข้าสองอันนะครับ ดูงานของฉันแล้วก็งานที่เสร็จนะครับ ก็จะมีตัวนี้ทำไปสองอันเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ก็จะมีบอกระบุวันที่นะครับ อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนใหญ่งานขั้นต่ำนี่ก็งานละหนึ่งบาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ก็เล่นไปสองวันละ การชำระเงิน โอเค ก็มีข้อมูลส่วนตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเล่นก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างหรือว่าโหลดในส่วนของ Paypal ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ